365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 58 พระองค์ไม่ทรงละทิ้งเขาไว้ในอำนาจของความตาย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 410 พระเจ้าไม่ทรงละทิ้งมนุษย์หลังจากที่เขาตกในบาปแล้ว ตรงกันข้าม พระเจ้าทรงเรียกเขา และทรงใช้วิธีการลึกลับแจ้งให้เขารู้ว่าจะมีชัยชนะเหนือความชั่ว และจะได้รับการยกขึ้นมาจากการตกในบาปนี้ ข้อความนี้ในหนังสือปฐมกาลได้ชื่อว่าข่าวดีประการแรก เพราะเป็นการแจ้งข่าวครั้งแรกเรื่องพระเมสสิยา พระผู้กอบกู้ เรื่องการต่อสู้ระหว่างงูกับหญิง และชัยชนะในที่สุดของเชื้อสายหนึ่งของหญิงผู้นี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 411 ธรรมประเพณีของคริสตชนเห็นว่า ข้อความนี้เป็นการแจ้งข่าวถึงอดัมคนใหม่ ซึ่งเพราะความเชื่อฟังจนถึงกับยอมรับแม้ความตายบนไม้กางเขน จะแก้ไขความไม่เชื่อฟังของอดัมได้อย่างเหลือเฟือ ยิ่งกว่านั้น ปิตาจารย์และนักปราชญ์ของพระศาสนจักรหลายท่านยังเห็นว่า หญิงที่กล่าวถึงในข่าวดีแรกนี้ก็คือพระแม่มารี พระมารดาของพระคริสตเจ้า ซึ่งเป็นเอวาคนใหม่ พระนางทรงเป็นหญิงคนแรกที่ได้รับผลจากชัยชนะที่พระคริสตเจ้าทรงมีเหนือบาป พระเจ้าทรงสงวนพระนางไว้ให้พ้นจากมลทินใดๆของบาปกำเนิด และตลอดพระชนมชีพของพระนางในโลกนี้ อาศัยพระหรรษทานพิเศษของพระเจ้า พระนางไม่ได้ทรงทำบาปชนิดใดเลย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 412 แต่ทำไมพระเจ้าจึงไม่ทรงขัดขวางมิให้มนุษย์คนแรกทำบาป นักบุญเลโอผู้ยิ่งใหญ่ให้คำตอบว่า เราได้รับพระพรอาศัยพระหรรษทานที่อยู่เหนือคำบรรยายใดๆของพระคริสตเจ้ามากกว่าพระพรที่เราสูญเสียไปเพราะความอิจฉาของปีศาจ และนักบุญโทมัสอไควนัสยังเขียนไว้ด้วยว่า ไม่มีสิ่งใดขัดขวางมิให้ธรรมชาติมนุษย์ได้รับการยกให้ขึ้นไปถึงอะไรที่ใหญ่กว่าหลังจากที่ได้ทำบาปแล้ว เพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้ความชั่วเกิดขึ้นก็เพื่อจะก่อให้เกิดบางสิ่งที่ดีกว่า ดังนั้นจดหมายถึงชาวโรมจึงกล่าวว่า ที่ใดบาปทวีขึ้น ที่นั่นพระหรรษทานก็ยิ่งทวีขึ้นมากกว่า และในบทเสกเทียนปัสกายังมีข้อความนี้ว่า ความผิดนี้ช่างมีโชคอย่างเหลือล้นที่มีบุญได้มีพระผู้ไถ่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 413 พระเจ้าไม่ทรงสร้างความตายและไม่พอพระทัยให้ผู้มีชีวิตต้องพินาศ แต่เพราะความอิจฉาของปีศาจ ความตายจึงเข้ามาในโลก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 414 ซาตานหรือเจ้าปีศาจและปีศาจอื่นๆเป็นทูตสวรรค์ที่ตกในบาปเพราะจงใจปฏิเสธพระเจ้าและไม่ยอมปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ การตัดสินใจไม่ยอมรับพระเจ้าของมันเป็นอันเด็ดขาด มันจึงพยายามชักชวนมนุษย์ให้เข้าร่วมกับมันในการก่อกบฏต่อพระเจ้าด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 415 แม้ว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาในความชอบธรรม ถึงกระนั้นตั้งแต่แรกเริ่มประวัติศาสตร์แล้ว มนุษย์ได้ถูกมารร้ายชักชวน ได้ใช้เสรีภาพของตนผิดๆตั้งตนต่อสู้พระเจ้าและต้องการแสวงหาจุดหมายของตนนอกเหนือจากพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 416 เมื่ออาดัมในฐานะมนุษย์คนแรกทำบาป เขาก็ได้สูญเสียความศักดิ์สิทธิ์และความชอบธรรมดั้งเดิมที่เขาได้รับจากพระเจ้า ไม่ใช่สำหรับตนเองเท่านั้นแต่สำหรับมวลมนุษย์ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 417 อาดัมและเอวาได้ถ่ายทอดธรรมชาติมนุษย์ที่บาดเจ็บเพราะบาปแรก และดังนี้จึงไม่มีความศักดิ์สิทธิ์และความชอบธรรมดั้งเดิมแก่ลูกหลานต่อมา การขาดความศักดิ์สิทธิ์และความชอบธรรมดั้งเดิมนี้เรียกว่าบาปกำเนิด หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 418 ผลตามมาของบาปกำเนิดก็คือ ธรรมชาติมนุษย์มีพลังอ่อนแอลง อยู่ในอำนาจของความทุกข์และความตาย รวมทั้งมีความโน้มเอียงเข้าหาบาป ความโน้มเอียงนี้ได้ชื่อว่า ตัณหาหรือความใคร่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 419 ดังนี้เราจึงยึดมั่นตามคำสอนของสภาสังคายนาที่เมืองเตรนต์ว่า บาปกำเนิดได้รับการถ่ายทอดต่อมาพร้อมกับธรรมชาติมนุษย์โดยการให้กำเนิด ไม่ใช่โดยการเอาอย่าง บาปกำเนิดนี้จึงเป็นบาปเฉพาะของแต่ละคน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 420 ชัยชนะที่พระคริสตเจ้าทรงได้มาเหนือบาปนำพระพรที่ดีกว่าพระพรที่บาปได้แย่งไปจากเรากลับมาให้เราอีก ที่ใดบาปทวีขึ้น ที่นั่นพระหรรษทานก็ยิ่งทวีขึ้นมากกว่า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 421 บรรดาคริสตชนเชื่อว่า โลกนี้ที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมาและบำรุงรักษาไว้ด้วยความรัก แม้ได้ตกเป็นทาสของบาป แต่ก็ได้รับอิสรภาพจากพระคริสตเจ้า ซึ่งทรงถูกตรึงบนไม้กางเขน และกลับคืนพระชนมชีพ ทำลายล้างอำนาจของเจ้ามารร้าย
365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า